วันนี้จะมีญาติมาทานข้าวด้วยนะคะ แม่ก็เลยจะโชว์ฝีมือการทำพิซซ่าแบบหนานุ่มให้หลานๆได้ทานกันนะคะ พิซซ่าที่แพรวทำส่วนมากนะคะ จะทำทั้งหน้าเนื้อนะคะ แล้วก็ใส่เปปเปอโรนีไปด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำเนื้อมาผัดนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยออริกาโน่นะคะ แล้วก็เกลือพริกไทย แล้วก็แพรวชอบใส่ผงปาปริก้าไปด้วยนิดนึงนะคะ เพื่อความสดใสสีสันสวยงามนะคะ
สิผัดไปนะคะ จนกว่าเนื้อเขาจะงวดนะคะ น้ำจะแห้งไปเลยนะคะ พี่น้องค่ะ มีพิซซ่านะคะ ก็ต้องมีสลัดเนาะ สลัดเดี๋ยวแพรวสิหั่นผักนะคะ นี่มีถั่วอันนี้ด้วยเด้ ภาษาไทยเอิ้นว่าอีหยัง ถั่วแขก ไม่รู้ค่ะ อย่าถามความรู้บ่มี แล้วก็ใส่เซลลารี่นะคะ มันหอมแพรวมัก แล้วก็มีสิหั่นใส่แล้วก็ผสมกันนะคะ แค่นี้บักแตงนะ หั่นผักบ่คือบ้านคือเมืองเขาเด้ หญิง หญิงแพรวคนโกสุริโยกะบ้านท่า มื้อนี้หยุดจ้า มื้อนี้ วันนี้แพรวหยุด หยุดเสาร์อาทิตย์ ไคแน่ พอได้เซามีแฮงกวาดเฮือนกวาดซาน เฮือนหกหกพี่น้อง ว่าแม่นระเบิดลงก็บ่ปานเฮือนน่ะ ลูกเล่นบัดนี้ คืออะไร นี่จ้า สลัดแบบนี้นะคะ มีความรู้สึกแบบว่าเหมือนจะเฮลตี้เลย แต่ก็บ่เฮลตี้ดอก พิซซ่าสามถาด
มื้อนี้มีแขกมาบ้านตั้ง 12 คนจ้าพี่น้อง เฮ็ดพิซซ่าแบบรัวๆไปเลยทีเดียวนะคะ แทนที่วันหยุดสิได้หยุดจ้า บ่มีทางสิได้หยุดนะคะ เทิงเฮ็ดเวียกเฮือน เทิงเฮ็ดแนวกินให้คนกิน จริงๆ หลานแล้วก็น้องสะใภ้ก็มาอยู่นี่โดนแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็สิกลับบ้านแล้วเนาะ มื้ออื่นเช้านี่ล่ะจ้า เพิ่นสิเดินทางกลับบ้าน หลานก็เลยว่า หลานแฝดก็เลยบอกว่าอยากกินพิซซ่าฝีมือป้าว่าซั่น ป้าก็บ่ขัดศรัทธาค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ ย้านหลานบ่ฮัก <laughs> หลานก็เริ่มใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วจ้าพี่น้อง เพิ่นเคยกินข้าวฝีมือแพรวมาตั้งแต่น้อยๆเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ 16 ปีแล้วจ้าพี่น้องค่ะ หลานแฝดเนาะ หญิงหนึ่งชายหนึ่งแหม
เฮ็ดไปเฮ็ดมาถ้วยบักใหญ่จ้า บัดทีนี้ก็เลยเปลี่ยนถ้วยนะคะ ไม่ใช่ถ้วย อันนี้คือกะละมังนะคะ พุ้นน่ะ ผัก อุ้ย สีสันแบบว่าสดใสมากเลย กินคู่กับพิซซ่านะคะ
พิซซ่าของเราก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ 15 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก ถาดแรกก็อบเสร็จเรียบร้อยค่ะ พิซซ่าบ้านแพรวนี่นะคะ บ่ได้จำกัดว่าเป็นหน้าหยังค่ะ มีหยังก็ใส่ไป อยากหยังก็ใส่ค่ะพี่น้องค่ะ เน้นชีสเยอะๆนะคะ ตอนนี้พิซซ่าของเราก็พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อจ้า พี่น้องกินข้าวนำกันจ้า